แล้วเคสคอมมันประเภทเยอะแยะมากมายเลยมีกี่แบบบ้างคะพี่ ความแตกต่างของตัวเคส mid กับตัว full case แตกต่างกันยังไงบ้างคะ พี่เหวินมีอะไรอยากแนะนำจุดเริ่มต้นหรือว่า beginner คนที่อยากจะเริ่มทำคอมประกอบ อยากจะเลือกเคสคอม สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Fortune Town Channel ค่ะ วันนี้นะคะปิงปิงอยู่ที่ร้าน Advice Fortune Town ชั้น สาม นะคะ ตอนนี้ค่ะหลายคนเนี่ยเริ่มมาทำคอมประกอบมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่การเลือกเคสคอมของ beginner อย่างเราจะต้องเลือกอย่างไรกันบ้าง ตามไปชมกันได้กันเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เหวินค่ะ ผู้จัดการ Advice สาขา Fortune Town ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะหลายคนเนี่ยสนใจแบบเริ่มทำคอมประกอบมากขึ้น แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วเคสคอมมันคืออะไรคะพี่เหวิน
เคสคอมเนี่ยมันคือตัวรองรับอุปกรณ์พวกฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี พี ยู เมนบอร์ด แรม ฮาร์ดดิสก์ อุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในเคสอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมแล้วเคสคอมมันประเภทเยอะแยะมากมายเลยมีกี่แบบบ้างคะพี่
เคสคอมตัวนี้ถ้าแบ่งหลักๆเลยจะมีอยู่ สาม แบบ แบบที่หนึ่งก็คือแบบเคสใหญ่นี่แหละที่เราเรียกกันเคสใหญ่ที่มันรองรับพวกอุปกรณ์ที่มันใหญ่ๆขึ้น แล้วก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะแล้วอย่างเคสคอมด้านหลังนี้คืออะไรคะ
ตัวเคสตัวนี้ถือว่าเป็นเคส full option เลยก็ว่าได้ เพราะสามารถใส่พวกการ์ดจอที่มันใหญ่ๆได้
ค่ะ
ใส่พวก cooling ระบายความร้อนที่มันใหญ่ๆได้
อืม
มันก็เลยทำให้ตัวเคสเนี่ยระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ support ในส่วนของตัวระบายความร้อนตัวใหญ่ๆได้
แล้วตัว full นี้เหมาะกับการทำงานในรูปแบบประเภทไหนคะ
เหมาะกับคนที่ทำกราฟิก
ค่ะ
อย่างเช่นพวก graphic design ตัดต่ออะไรพวกนี้อยากได้ไวพวกปกติถ้าใช้เคสทั่วไปเนี่ย
อืม
render งานค่อนข้างที่จะช้า เครื่องร้อนอีก
ค่ะ
เครื่องร้อนปั๊บมันก็มีปัญหาสะดุดเครื่องดับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องเคสที่มันใหญ่ขึ้น อย่างเช่นอ่ะเราสามารถเติมตัวพัดลมเข้าไปนี่
อืม อ่ะนี่ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะคะอาด้านหน้า
นี่พัดลมด้านหน้าอย่างเงี้ย อ่าเพิ่มเข้าไปได้อีกสามตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
และก็ที่สำคัญเลยสามารถใส่พวก cooling ชุดระบายความร้อนซิงค์น้ำได้สบายๆเลย
อืม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว full option นะคะของเคสคอมขยับมาด้านนี้หน่อยนึงค่ะพี่เหวินตัว
ใช่
mid ละกัน
ลักษณะใช้งานทั่วไปใช้งานพวกทำงานเอกสารดูเน็ตดูหนังฟังเพลงทั่วไปก็จะใช้ในส่วนของเคสขนาดกลางจะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่สูงก็คือราคาเริ่มต้นเลยเป็นตัวขายดีของตลาดก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นช่วงราคาที่ตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักหมื่นต้นๆก็สามารถใช้เคสตัวนี้ได้แล้วครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ราคาเอื้อมถึงได้ค่ะแล้วความแตกต่างของตัวเคส mid กับตัว full case แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
การรองรับ support ของตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยเคสเล็กก็ใส่อุปกรณ์ได้เล็ก
ได้น้อยใช่
ตามลงมามันก็ support น้อยกว่าเคสใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะวัสดุของตัว full กับ mid แตกต่างกันไหมคะ
ส่วนมากวัสดุไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับแบรนด์มากกว่าว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะเอาวัสดุตัวไหนออกมาใช้งานเบื้องต้นอีกทีนึงแต่ส่วนมากก็เป็นวัสดุพวกอลูมิเนียมพลาสติกแล้วก็เป็นเหล็กสังกะสีนั่นแหละส่วนมากแล้วก็เขาก็พ่นสีทับมาอีกทีนึง
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าวัสดุก็คล้ายๆกับตัว full เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วอย่างของตัว
ใช่ครับใช่
mid อะค่ะเหมาะกับการทำงานประเภทไหนบ้างคะ
ลักษณะการใช้งานของตัว mid นะครับเอาไว้ทำงานเกี่ยวกับใช้งานทั่วไป มากกว่านะครับ อย่างเช่นเป็นการดูหนังฟังเพลงพวกงานเอกสารนักเรียนอะไรพวกนี้จะใช้ในส่วนของสเปคตัวนี้ราคาเริ่มต้น
อา อันนี้ก็คืองานทั่วไปสามารถใช้ได้เลย
อ่า ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
ค่ะ แล้วก็ขยับมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจเหมือนกันแอบเห็นด้านนี้ อันนี้คืออะไรคะพี่เหวิน
อันนี้จะเป็นเคสมินิความนิยมของลูกค้าก็ไม่ได้เยอะตามพวกกลางและก็ใหญ่เคสมินิเนี่ยยิ่งเล็กยิ่งแพงเพราะว่าอุปกรณ์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กตามไซส์ลงมาด้วยย่อขนาดเล็กลงปั๊บทีเนี้ยทำให้การทำงานของมันอะจำกัดนิดนึง
อืม อา อืม
บอกได้เลยว่าจำกัดมันเหมาะสำหรับคนที่พื้นที่จำกัดหรือไม่ก็แบบอยากได้แบบเคสเล็กๆสวยๆงามๆพกพาง่าย
แบบมินิมินิแต่ราคาไม่ได้มินิเหมือนชื่อนะคะ
ไม่มินินะไม่มินิ
แล้วเรื่องของระบบการทำงานก็จะเหมือนกับตัว Mid กับตัว Full เลย
เหมือนกันเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าจำกัดในเรื่องของความร้อนอย่างที่บอกความร้อนมันค่อนข้างที่จะสะสมอยู่ในภายในเครื่องเยอะบางคนถ้าเอาไปใช้แล้วจริงๆอาจจะมีฮีทร้อนขึ้นมา
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นหรือว่า beginner คนที่อยากจะเริ่มทำคอมประกอบ อยากจะเลือกเคสคอม พี่เหวินมีอะไรอยากแนะนำไหมคะ
อยากจะแนะนำว่าสำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะครับเราแนะนำเครื่องที่เป็นมิดนะครับพวกนี้มันจะประกอบง่ายพวกการจัดสายพวกวางอุปกรณ์ต่างๆมันง่าย
อา ค่ะ
ใส่ไปไม่กี่นาทีเราก็สามารถจัดเครื่องประกอบเสร็จแล้ว
ก็ได้ละ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นรุ่นแนะนำคนที่เริ่มต้นอยากจะเลือกเคสคอมนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็สามารถมาสอบถามพี่เหวินได้ที่ร้าน Advice Fortune Town ชั้น สาม ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เหวินมากๆค่ะ
ยินดีครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ของช่อง Fortune Town วันนี้ปิงปิงและพี่เหวินลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ